จะลำบากกว่าเหมือนเราใกล้ๆถนน
ดิฉันสาวิตรีสารวาทรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ก่อนที่จะเจ้าพระยา มหาเจษฎาบดินทร์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ภายใต้แนวคิด การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และท่านชาญยุทธ เสวตสุวรรณค่ะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คือวันนี้ผู้ร่วมแถลงข่าวของเราทั้งททท.นะครับทั้งท่านนายกเทศมนตรีนครนนท์นะครับแล้วก็ท่านรองนายกอบจ.และที่สำคัญก็คือพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เนี่ยนะครับสื่อไปยังพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่า บริเวณแห่งนี้คือบริเวณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติให้ วันที่3ศาลนะครับของพระอัยการตรงนี้เพราะตรงนี้คือสถานที่สำคัญพระเจ้าอยู่หัวนะครับเรามีสถานถ้าเราพูดภาษาไฟกำลังสวยสดงดงามก็คือตั้งแต่ ขึ้นคลองลาดนะครับแล้วก็ได้ สร้าง จุดประสงค์ที่สองที่เราจัดงานวันนี้ขึ้นก็คืออย่างที่พวกเราแต่งกันนะครับ เราต้องการให้เห็นถึงวัฒนธรรมของพวกเราชาวนนท์ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ทรงกับแม่น้ำเจ้าพระยายึดโยงกับคลองต่างๆที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเราจึงเรียกว่าวัฒนธรรมสองฝั่ง
แย้มท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านนายกเหล่ากาชาดท่านรอง นะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านสื่อมวลชนนะครับ สำหรับ งานสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ในปีนี้นะครับปี 2567 นี้เทศบาลได้รับมอบหมายจากจังหวัดนนทบุรีให้จัดที่สถานีท่าน้ำนนทบุรี แล้วก็ยุกิไหทองคำแล้วก็มีลิเกนะครับของชัยยามิชัย นอกจากนั้นยังจะมี เชิญชิมนะครับอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนะครับมีการชิป ช้อปปิ้งต่างๆนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ยังมีภาพยนตร์นะครับแบบโบราณนะครับใครเคยดูหนังโบราณก็จะเห็นนะครับว่า
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีปีนี้ก็ได้รับความ ร่วมมือนะครับให้ความร่วมมือกับการจัดงานในครั้งนี้นะครับโดยท่านนายกท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐท่านได้มอบให้กับผมมาชี้แจงในรายละเอียดที่จะร่วมหรือช่วยกิจการอย่างไรบ้างนะครับ 50 ปีนะครับ ได้สร้างขึ้นในขณะนั้นเพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นที่ออกกำลังกาย เป็นที่ แสดงกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ
ขออนุญาตเรียนท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็มองว่านโยบายหรือทิศทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นนทบุรีได้กำหนดแนวทางเอาไว้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องวิถีน้ำวิถีนนท์เนี่ยเป็นทิศทางที่เราถือเป็นหลักในการทำงานนะครับเพราะฉะนั้นแนวในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมุ่งส่งเสริมในเรื่องของแม่น้ำเรื่องการละเล่นนะครับงานประเพณีต่างๆรวมถึงพุทธศิลป์ที่อยู่ในวัดวาอารามต่างๆก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องขอเรียนว่าจากตัวเลขที่เราดูสถานการณ์ในปีที่ผ่านมานะครับตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยว ที่จัดเก็บแล้วก็รวบรวมแล้วก็นำเสนอเอาไว้โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย
สามศรีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมศักดิ์สาโดดค่ะวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะโทษนะคะพี่ได้ไหมพี่ได้ไหม
เลยค่ะ ค่ะ 23 นาฬิกานะคะร่วมกันสวัสดีค่ะ
สมบูรณ์ ไม่ได้เลย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ชิมข้าวแช่หน่อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นี่โปรโมทตั้งด้วยขนมอะไรเอ่ย ฮะ ลาดเตียง อ๋อเหรอครับ สำหรับจังหวัดนนท์ของเรานะครับจะจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน 7 คืนนะครับโดยงานเราเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับมีการแต่งกายย้อนยุคมีสถานีต่างๆ 14 สถานีนะฮะแล้วก็ยังมีกิจกรรมบนเวทีต่างๆซึ่งมีอยู่หลายเวทีรวมถึงมีการแสดงต่างๆมากมายและที่สำคัญก็คือว่าเราได้ ร่วมกันนะครับจัดให้ดึงสิ่งดีๆของเมืองนนท์เข้ามารวมอยู่ในงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะครับซึ่งเราจะจัดปีละ1ครั้งเท่านั้นปีนี้เราจะจัด2ฝั่งเลยนะครับก็คือฝั่ง เทศบาลนครนนท์บริเวณท่าน้ำนนท์นะครับแล้วก็เราก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากมาที่ ฝั่งอุทยานกาญจนาภิเษกนะครับซึ่งอยู่ติดกับวัดเฉลิมพระเกียรติซึ่งมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะอยู่บริเวณนี้นะครับ วันนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมาเที่ยวกันยามปิดเทอมจูงลูกจูงหลานเรามาเที่ยวนะครับใส่ชุดไทยนะฮะมาถ่ายรูปจุดเช็คอินต่างๆซึ่งมีหมายทั้งสองฝั่งรวมถึงมีกิจกรรมการแสดงนะครับแล้วก็มาชิมนะฮะอาหารอร่อยๆของเมืองนนท์นะครับมาดูของดีเมืองนนท์ที่จะรวมอยู่ที่จุดนี้แล้วก็จะดึง สิ่งดีๆ มาอยู่ตามสถานีต่างๆ ของเมืองนนท์นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับ
ครับงานสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ในปีนี้นะครับที่เราจะจัดตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม และจนไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนะครับที่เราจัดทั้งสองฝั่งเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็นฝั่งท่าน้ำนนท์แล้วก็ในส่วนของอุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ตลอด 7 วันเต็มนะครับจะมีกิจกรรมมากมายนะครับมีสถานีต่างๆให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะครับสภาพพื้นที่ที่สวยงามมีการประดับไฟนะครับรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของส่วนราชการ กิจกรรมของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและที่สำคัญครับเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะหางบประมาณไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนนะครับในภัยพิบัติต่างๆของไม่ว่าจะเป็นทางเหล่ากาชาดของแม่บ้านมหาดไทยนะครับรวมไปถึงเราจะแสดงให้เห็นถึงสินค้า และบริการที่นนท์เรามีของดีนะครับไม่ว่าสินค้าเกษตรสินค้าที่มาจากเรือนจำสินค้าที่เป็นสินค้าโอท็อปต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่อยากยกตัวอย่างให้ในครั้งนี้และที่สำคัญก็คือเรารณรงค์ในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทยนะครับก็คือจะทำให้พี่น้องที่ดำเนินการในเรื่องของการตัดชุดผ้าไทยอะไรต่างๆมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นและที่สำคัญของงานนี้ครับเราอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมก็คือจะสร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดนนทบุรีของเรามีความเข้มแข็งในเรื่องของเศรษฐกิจต่อไปด้วยครับ
ค่ะสำหรับงานวัฒนธรรมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะคะที่จังหวัดนนทบุรีในปีนี้เราจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะที่สุดก็ว่าได้จากที่เคยจัดมาในระหว่างวันที่ 27 มีนานะคะถึง 2 เมษายนนะคะก็เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนนะคะทั้งชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วประเทศนะคะ มาร่วมงานนะคะสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะว่าภายในงานเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมายโซนเราอาจจะแบ่งได้เป็น4โซนด้วยกันทั้งโซนทั้งเรื่องของการชิมนะคะเรามี ออกร้านออกเป็นสถานีสำหรับ อำเภอทุกอำเภอนะคะเอาของดีของเด็ดของอำเภอนะคะของดีของเด็ดของอำเภอทุกอำเภอเนี่ยมารวมอยู่ในงานนี้นะคะ โซนต่อไปก็คือโซนของ การแชะนะคะทุกท่านที่เป็นสายแชะนะคะชอบถ่ายรูปถ่ายภาพวันงานนี้ท่านจะได้ถ่ายในทุกๆมุมนะคะไม่ว่าจะเป็นสะพานเจดนะคะไม่ว่าจะเป็นในแต่ละสถานีเองนะคะส่วนโซนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เราเรียกว่าโซนช็อปนะคะ ก็จะมีของดีของเด่นนะคะของโอท็อปซึ่งทุกท่านรู้จักกันดีนะคะเราก็จะมารวมของดีของเด็ดของโอท็อปมากกว่า 50 รายการจะมาอยู่ในงานนี้นะคะของจังหวัดนนทบุรีโซนสุดท้ายนะคะก็เป็นโซนที่เราเรียกว่าโซนสนุกหรรษานะคะโซนนี้เราจะจัดกิจกรรมที่มีแต่ความบันเทิงนะคะไม่ว่าจะเป็นการรำวงย้อนยุคนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบผ้าไทยนะคะหรือว่าเป็นเวทีกลางนะคะซึ่งเวทีกลางเนี้ยเราจะมีศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะในหลายๆท่านเลยนะคะรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมนะคะประเพณีของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นโขนไม่ว่าจะเป็นลิเกต่างๆนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะเข้าร่วมชมงานนะคะใครไม่มาถือว่าพลาดนะคะแล้วพบกันนะคะ
ค่ะก็ งานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยาสะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะคะปี 2567 นี้ก็เป็นงานประจำปีต่อเนื่องของจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งห่างหายมาอยู่ 2-3 ปีก็เพิ่งเริ่มปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้ต่อเนื่องนะคะซึ่งก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศในเรื่องของกลิ่นอายวัฒนธรรมนะคะรวมถึงในเรื่องของบรรยากาศธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางใจเมืองนะคะซึ่งจะเดินทางจากกรุงเทพมหานครหรือทางจังหวัดปริมณฑลไม่ไกลเลยนะคะซึ่งตรงนี้สามารถที่จะเดินทางได้สะดวกทั้งทางรถยนต์ทางเรือรวมถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะคะซึ่งตรงนี้จังหวัดนนท์ก็มีเรื่องของจุดเชื่อมที่จะบริการรวมถึงการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นการร่วมมือของทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคท้องถิ่นนะคะที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้สามารถที่จะช่วยทางพี่น้องของคนในพื้นถิ่นของจังหวัดนนท์นะคะในการที่จะสร้างอาชีพในเรื่องของการสร้างรายได้ซึ่งตรงนี้อย่างที่นำเรียนเบื้องต้นก็คือจะมีทั้งสถานีต่างๆทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของสินค้าพื้นถิ่นรวมถึงสินค้าเกษตรซึ่งจังหวัดนนท์เองต้องบอกเลยนะคะว่ามีสินค้าที่โดดเด่นมีผลไม้ที่อร่อยแต่ส่วนใหญ่คือจะหมดอยู่ในพื้นที่ท่านสามารถที่จะมาหาแล้วก็มาเชิญชวนชิมในที่งานแห่งนี้ได้นะคะเพราะอย่างที่ทราบคือทุเรียนอาจจะไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่มีมะม่วงใหญ่ก่ำซึ่งเป็นมะม่วงพื้นถิ่นแล้วก็จะมีเรื่องของกระท้อนบางกลางก็ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือมีไม้ดอกไม้ประดับนะคะมีไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็จะมีเรื่องของ พืชอาหารสวนครัวที่เรานำมาดัดแปลงในเรื่องของอาหารวัฒนธรรมก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมแล้วก็มาชมมาชิมมาถ่ายรูปแล้วก็มาช่วยกันกับ คนในจังหวัดนนท์นะคะที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปขอบคุณค่ะ